Shark Evolution นะครับเนาะ Z U X ผมขอตัดไปตั้งอายุก่อนมาต่อกันเลยนะครับนะ กด play ยี่สดเสียงดังเกิน เบาอยู่ในระดับนี้ก็แล้วกัน แล้วก็รอไปก่อนนะครับ อ่าฮะ เออ เกมภาพสวยดี โอเคครับ เอ่อ กินปลา ไป บ้านอะไรเนี่ย การ์ตูนวะ ผมไม่มั่นใจอ่ะ เอ้ยจีสัตว์ปลาทอง ไม่ได้ ใบถูกโบนัส จีสัตว์บร กินเยอะๆ เอ้ย ได้โบนัสว่ะ ได้โบนัสอีกแล้วครับ เฮ้ยได้โบนัสว่ะเดี๋ยวเรา เออ เออ แมวน้ำ ไปกินได้ จี้สุด อย่าตามนะ เฮ้ยไม่ได้ จี้สุดบลงคี โอ้ โอ้โอ้ my god อือหืออือหืออือหือ อือหืออือหือ เออ เออ ผมจะรอจังหวะแล้วผมรองาบแดกคนบลง มาที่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  มาที่ จี้เด็ด ปลานี่มันกินได้ปะ ต้องโอ้ ไอ้เหี้ย จี้เด็ดโอ้ฉลามโอ้โหฉลามอ่ะ โอ้โหผมขอดูก่อนขอดูก่อนฉลาม แมงกะพรุนไม่ได้ช่วยผมเลย เอ้ย เอ้ย โอเค จี้สุด เอ้ยปลาเลยปลาเลย ไปทูนะทีสกรีนทูบูทคืออะไร อ๋อน่าจะเป็นประตูมิตินะครับ น่าจะประตูมิติ เออน่าจะประตูมิตินะคะนะ ก็แล้วก็ไปเลย ไปทางไหนวะ ดูดิอัดไว้หรือเปล่า อ๋ออ่ะเดี๋ยวเดี๋ยว ที่สกรีนทูบูท ยังไงวะ นี้เลยสักอย่างมันต้องการ เอ้ยต้องการอะไรอะ What ตาวิ่งคืออะไร อ๋อน่าจะมันมันชูชิ โหปลาเฮ้ยนักประดาน้ำอ่ะอีตัวตัวมา มานี่โอ้จีสัจีสับลูบลูบลู อันตรายนะเนี่ย ทะเลแดงแล้วเนี่ย มันนี่ครับ เอ้ยแหวง พี่ มา อาหาร เออ ต้องลงน้ำแดงแดง มันยังไม่ขึ้นได้อ่ะแม่ง แล้วผมว่ามันจะมีเอ่อเพนกวินโอ้จีสด จีบรองเฮ้ยปลา ปลานี้กินแล้วได้เลย เคลียร์ในเคลียร์มาแบนเนาะ กินได้นะแต่มันติดพิษ ปูด้วย ปูด้วยปูด้วย อันนี้กินได้ กินได้ซะด้วย กินแล้วมึนเติบเลยใช่ไหมไม่รู้ เดี๋ยวผมคิดไปเอง ปลาแหละสี่ ชีเรียนบรอง อย่าหา จีสด โอ้ ไม่มีปลาอะไรเลยอ่ะ มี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  ถ้าลงมาข้างล่างโอ้โหโอ้โหเคียนบร โอ้ยปลากระบีจีเกิดอย่าหาทำนะครับ ตุยคือตุยเลยนะเว้ย เฮ้ยปลาแล้ว อะไรไหม โอ้ my god จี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  ว้าวว้าว bro เฮ้ยมานี่มานี่เออ level up แล้วอ่ะครับ เออไป โอ้ยเอาให้พวกเราหนีแล้วหนีแล้วย้ายมันโอ้จีสัตว์ bro โอ้ไม่เองตาย โอเคผมจะไม่กดนะครับ คะแนนเอาหกเจ็ดแปดเก้าอ๋อเราก็เก่งเหมือนกันนะเนี่ย next ไป โอเคครับ อีควิกอะไรวะ ของขวัญ อ๋อ ล็อกอินใช่ป่ะครับห้าร้อยบาทเออจี้สุด อีควิกห้าร้อยบาท เบบี้ลิฟ เครื่องแต่งปะ ผมไม่แน่ใจอะตัวฉลาม น่าจะอ๋อเป็นลูกลูกฉลามอะครับ นี่มันทำได้นะร้อยยี่สิบห้าเพชรแต่ขี้เกียจ อยู่น้องขี้เกียจ โอเครอก่อน มาแล้วมาแล้ว เออ เฮ้ยพวกเรามันเป็นฝูงเลย ไม่ทันแล้วพวกเองอ่ะ พวกเราพวกเราหนีเร็วหนีเร็วหนีเร็วแม่งไม่ทันแล้วพวกมึงอ่ะเออ เออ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 ตัวใหญ่แล้วครับ หนีหนี เพื่อนฉันขอโทษหนีไม่ทันปะยี่สัตว์เลย เออ เออเออเองกูจะไปลงข้างล่างอ่ะข้างล่างอย่าไปหาลงอ่ะตายโง่งอ่ะ ผมเตือนแล้วครับ ถามว่าข้างล่าง เอ้ยปลาทองเยอะหรอจะ ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ จี้สัตว์ทะเลแดงเฮ้ยหนีเร็วพวกเราหนีเร็ว อย่าให้มันเข้ามาได้หนีก่อนหนีก่อน ไปหาพาพาไปหาโบสทุยยังไม่ถึง แถวยังเปิดประตู จี้สัตว์ ฉลามดิเพื่อน จี้สัตว์ เมื่อกี้เต่าไปวะ เวลสิบ โอ้โหแม่เมื่อกี้ผมโดนหนามจวกเข้าให้ จี้สัตว์เอ๊ะข้างใน โอ้ โอลีครับบร ลาเบิร์ดเอ้ย พวกเรา นี่เฮ้ยแมวน้ำแมวน้ำ ของแรงของแรง ปู ยังกินระเบิดไม่ได้อะ อยากกินไหมระเบิดอยาก จี้สัตว์นั่นไงกูว่าแหละ เฮ้ยแมวน้ำนี่ของแรงครับ อือหืออือหือ โอ้ เอาเกเรเฮ้ยพวกเราหนีก่อนหนีก่อนหนีก่อนหนีไปเอาไปเจอแมวน้ำจี้สัตว์จี้สัตว์ขอโทษครับผมจะไปสู้แล้ว โอ้โห นี่มันดุเกิน ดีดี หัวขารอดูด้วยค่ะ นี่ หนูไม่รู้แล้วค่ะ เออเดี๋ยวนี้อย่างนี้ เออ เอ้ยจี้เซอร์ คนมานี่เอ้ยนั่งมันเดินน้ำ มันจี้ทะเลแดงเทือกเลย ว่าเพื่อนช่วยด้วย ว่าไก่ดูมันแล้วเพื่อนเอ้ย เอาเพื่อนกูก็ตามมึงไปด้วยเอ้ย จี้เซอร์ เฮ้ย เอ้ยปล่อยกูไปดูเพื่อนเอ้ย เออ มันมีวิธีเออ จี้เซอร์ ไม่ เวลสิบอะครับ เออ หนึ่งพันบาทเดี๋ยวผมเก็บถึงหนึ่งพันบาทแล้วผมจะไป ผมจะไปค่อยเล่นอีกทีก็ part two นะถ้าผมมีเงินครบหนึ่งพันบาท นะครับ ไป แม่งเอ้ยโอ้ยยี่สิบเก็บของก่อน เอออย่างนั้นแหละ เจอเต่าครับ เออครับ ก็ไป ผมขอตัดก่อน นะครับก็มาต่อกันเลย เออเอ้ย เออเพื่อนกูไม่รอดแล้ว ปืบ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  ปืบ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 ผมก็ตัดก่อนนะครับ เอาละครับก็มาต่อกันเลยนะครับ เออแล้วก็ต่อไปเลยแล้วก็ตามมันไป เอองั้นแหละ เอ้ยช่วยเวลาทองยี่สิบแล้วก็ไปกินรัวๆเลยเออรอนี้เร็ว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  เอาให้มาทันแล้วไอ้เหี้ยปลานี่แม่ง เคยนะครับแล้วก็ไปเลย จี้สัตว์ปลาหนามชื่ออะไรแล้วผมจำชื่อไม่ได้ แต่พอดีโอ้จี้ซือ โอ้ไอ้ที่นี่ แม่งดูดูดูดิ ผมเสี่ยวผมเจอ ปูยักษ์ว่ะวีนอมติดพิษจี้สัตว์ เอ้ยแมวหน้าเว้ย อะไรมึงอะไรมึง จี้สัตว์โอ้สตัน มาดิเออเพื่อนกูไม่รอดแล้ว เออช่วงเวลานี้ เออ ขอเก็บได้หนึ่งสักหนึ่งพันก่อนนะครับ ถ้าได้หนึ่งพันเมื่อไหร่ผมว่า จี้สัตว์เลยครับ พอดีคืออะไรอะ บอส อย่าแมงกะพรุนอย่ามึงอย่า อย่านะครับไอ้เฮ้ โอเค รอก่อน เออเออจีสุดมาดิไม่ได้แน่หรอก จะขึ้นมาข้างบนขึ้นไงแล้ววะ ลืมสลังนะอ๋อผมว่าผมว่าดูผมต้องมาทางนี้ จีสุด โอ้โหผมว่าเจอบอสผมว่าเจอบอสดูตรงละ ผมว่าเจอเอไอ้ก้าผมไอ้ก้าปูนะ ใช่ไหมดูทรงแล้วผมว่าเจอบอส ยังไงก็ต้องจี้เลือดโอ้โหโอ้โห โคตรเยอะอะครับท่านผู้ชม เฮ้ยพวกเราหนีเร็วหนีเร็วอย่าให้มันตามมา โอ้โหจี้เลือดโอ้ โอ้โหผมว่าตาย ผมว่าผมตาย เอองั้นเลย เอองั้นเลย ไหนทางขึ้นวะ ผมหาไม่เจอครับท่านผู้ชม เออไหนวะ ทางขึ้นอยู่ไหน นิสกรีนทูบูทมันกดไง ตัวเรียว mini jump mini jump เดี๋ยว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  mini jump กระโดดเล็กๆมันต้องทำไงวะ โอรัส ช่วงเวลาทรังคราม bro ได้โบนัสด้วย เออเพื่อนกูไปโลแล้วเออเออกินยับยับเลย มันจะเจอบอสปูป่ะวะ มันมืดขึ้นเรื่อยครับท่านผู้ชม ผมโคตรกลัวเลยจี้สุดไอ้ท้อเออมึง นี่อะไรอ่ะนั่นคืออะไร นี่คืออะไรอ่ะ เออ หนึ่งพันแล้ว ตัวใหญ่แค่นี้ผมว่าโดนตบตายดูทรงแล้วเออ ผมว่าโดนตบตาย ไปให้เขาตีผมที่ตายก่อนไหม หรือไงดี เออ เออ หรือว่าต้องทำให้มันตีให้ผมตายก่อนไหม ผมว่าน่าจะประมาณนั้น เออจี้สุด อ่ะตี ฆ่าฆ่าฆ่าดิเพื่อนสวยงาม เพื่อเป็นการที่ที่จะจบคลิป นะครับนะท่านผู้ชม โอเค ผมจะมาตัดคลิปจี้จัดได้หมื่นเจ็ดได้อยู่นะไม่ได้ถือว่าเก่งมากแต่ก็ได้อยู่ โอเคผมขอซื้อผมขอซื้อผมจะจบคลิปเลยนะครับนะท่านผู้ชม โฆษณาแม่ง เกมดี ผมก็ตัดก่อน โอเคเอามาต่อเลยผมซื้อแม่งก่อน ซื้อดิเวนจี้สุด ซื้อแล้วโอเคผมแล้วก็ขอตัดคลิปก่อนนะครับนะไว้เจอกันใหม่ใน part หน้าครับนะ let's go.